Bun Babylon, bun, bun Babylon.
สวัสดีครับ สายบุญทุกท่านนะครับ วันนี้วันที่ 16 เมษายน 67 นะครับ ก็ผมก็มาอยู่วัดปฏิบัติธรรม นะฮะซึ่ง การปฏิบัติธรรมเนี่ยนะครับ ไม่จำเป็นต้องมาที่วัดหรือสถานธรรมที่ใดหรอกครับนะปฏิบัติธรรมที่ไหนก็ได้ พระเจ้าบอกว่าการปฏิบัติธรรมที่ดีที่สุดก็คือปฏิบัติธรรมที่นะฮะฐานที่ตั้งคือกาย สำคัญที่สุดนะครับ ถึงท่านจะไปอยู่ที่ไหนก็ตามแต่จิตของท่าน นะหรือว่าอารมณ์ของท่านเนี่ยไม่อยู่กับกาย ไม่อยู่กับลมหายใจนะครับ ถือว่าก็เป็นการเสีย โอกาสหรือเสียประโยชน์ ในการปฏิบัติธรรม การปฏิบัติธรรมที่แท้จริงก็คือการให้ อะไรฮะ ความคิด มันไม่คิด หรือหยุดคิด หรืออารมณ์อยู่กับตัวเอง อยู่กับลมหายใจ นะฮะเรียกมีสติรู้อารมณ์ ให้อยู่กับลมหายใจ อันนี้คือการปฏิบัติธรรมที่ถูกต้องดังนั้นจะอยู่ในห้องน้ำ ในรถ หรือที่ไหนก็ตาม บนฟ้าใต้น้ำทำได้หมดครับไม่จำเป็นต้องมาที่วัดแต่เพียงแต่ว่าที่วัดเนี่ย มันเป็นเขาเรียกว่า เป็นเอื้อต่อการที่เราจะปฏิบัติธรรมถ้าอยู่ที่บ้านเนี่ยมันจะมีเรื่องอะไรฮะเรื่องที่เราทำซ้ำๆ นะฮะมันจะเกิดการคล้อยตามในสิ่งที่เราทำประจำ นะในสิ่งและกิจวัตรประจำวัน ถ้าเราไปต่างที่ซะมันจะไม่มีสภาวะซ้ำๆที่เราต้องทำใช่ไหมเพราะมันเป็นที่ใหม่ดังนั้นเราก็หลุดออกจากวงจรเก่าออกมาได้นะฮะ ดังนั้นผมจะมาพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับนะ ความ เขาเรียกว่าสิ่งใดที่เราละได้ยาก นะครับนะ สิ่งใดที่เราละได้ยากคือความโกรธนะครับที่หลบภัยของมาร ที่หลบภัยที่เราจะหลบภัยจากมาร คือลมหายใจ นะครับ ไม่ใช่เทคผับภูเขาร้านอาหารสถานที่ท่องเที่ยวน้ำตก นะครับหรือที่ใดก็ตามที่ท่านไปแล้วท่านมีความสุข นะท่านลืมความทุกข์อันนั้นเขาเรียกว่ากบทุกข์ พอท่านกลับมาหรือออกมาจากที่นั่นเดี๋ยวมันก็ทุกข์อีก นะครับ ดังนั้นให้อยู่กับปัจจุบันนะตลอดเวลา นะแค่คน ตาบอดนะมืดมิดปัญญาเนี่ย บางคนเนี่ยนะฮะ ยังมองเห็น นะแต่คนตาดีเนี่ย นะที่ศึกษาปัญญาปริญญามาไม่ว่าจะตรีโทเอกก็ตามแต่บางทีมืดมิดเลยเรื่องแบบนี้ เห็นไหมคนที่จบปริญญาต่างๆจบสูงนะฆ่าตัวตาย ฆ่าเขาตายอย่างเงี้ย นะประชดตัวเองในเรื่องร้ายๆเนี่ยนี่คือปัญญามืดมิดในทางธรรม แต่มีปัญญาในทางโลกซึ่งมันใช้ไม่ได้ในการดับทุกข์ปัญญาในทางโลก ดังนั้นต้องสำคัญให้ดีนะครับว่าปัญญาในการดับทุกข์ไม่ใช่ปัญญาทางโลกครับ มันเป็นปัญญาทางธรรมยิ่งท่านวิ่งแสวงหายิ่ง หนทางดับทุกข์ยิ่งหาได้ยาก ถ้าท่านหยุดแสวงหานั่นคือหนทางดับทุกข์คือหยุด คิด หยุดไปและอยู่กับลมหายใจจบแล้วครับ โอ้พระเจ้าเราเท่นะพระเจ้าเราเนี่ยสุดยอดนะไม่มีต้นทุนแม้แต่สลึงแดงเดียวเลยในการดับทุกข์ ท่านว่าจริงไหมครับเห็นไหม ผมว่าเทพนะ ดังนั้นท่านวิ่งแสวงหา สมณพราหมณ์เหล่าอื่น วิ่งหาศาสนาอื่นลัทธิอื่น นะในการไปดับทุกข์ผมว่า มันอ้อมไปไหม บางทีเนี่ยวิ่งไปหาศาสนาเราเดียวกันนี่แหละฮะ ไปหาพระรูปนั้นรูปนี้สถานธรรมนั้นสถานธรรมนี้ โออาเป็นจานดาวเทียม นะครับนะวัดนี่อลังการงานสร้างนะครับวิ่งไปหาเหล่านั้นจริงทุกดับไหม บางทีไปเกิดกิเลสอีกนะฮะได้วัตถุมงคลมาอีกมาแขวนคอมาแขวนบ้านตั้งที่บ้านลกอีก ท่านต้องมองให้ถึงแก่นว่าพระเจ้าเราสอนอะไร ยิ่งคว้ายิ่งแสวงหายิ่งทุกข์ ถ้าปล่อยสละละเลิกลดนั่นคือการดับทุกข์ครับ เห็นไหมครับดังนั้นที่หลบภัยของพญามารที่ดีที่สุดไม่ใช่เทคผับครับ แต่คือ นะไม่ใช่สถานที่ท่องเที่ยวนะ ไม่ใช่สถานที่ต่างๆที่ท่านไปมีความสุขแต่คือลมหายใจครับ โอเคไหมครับ ดังนั้น บางอย่างถ้าเราเปลี่ยนเขาไม่ได้เนี่ยนะครับเราอย่าไปฝืนเลยฮะเราเปลี่ยนตัวเองดีกว่า คือบางอย่างเนี่ยเราพยายามบอกเขา นะฮะ แต่เราบอก บางอย่างเราพยายามบอกเขาเนี่ยแต่เขา บางคนไม่ฟังด้วยซ้ำไป บางคนปฏิเสธด้วยซ้ำไป บางคนกลับว่าร้ายกลับเราด้วยซ้ำไปดังนั้นการที่เราจะไปบอกใครก็ตามเนี่ยท่านก็ต้องดูสภาวะ สถานะของเขา ว่าเขามีอินทรีย์นะอินทรีย์ก็คือศรัทธาหรือไม่ นะครับ ถ้าเขาไม่มีอินทรีย์ศรัทธาในสิ่งที่เราจะบอกท่านอย่าไปบอกนะฮะเสียเวลาเปล่าเหนื่อยทั้งเขาเหนื่อยทั้งเราเนี่ยดีไม่ดีปฏิฆะคือไม่พอใจด้วยซึ่งกันและกันอีก ถ้าบอกคนที่เที่ยวเทคเที่ยว กินเหล้าสนุกเฮฮาปาร์ตี้ยามอย่างวันสงกรานต์เนี้ยสนุกกันข้ามวันข้ามคืนเมากันเรียกว่าตื่นมาก็กินอีกแล้วท่านไปชวนเขาทำบุญที่วัดเนี่ย ถามจริงเขาผิดหรือท่านผิด ดังนั้นอะไรก็ตามที่ท่านเปลี่ยนเขาไม่ได้อะนะมันเป็นวิบากของเขาก็ต้องปล่อยเขาไปได้แค่อุเบกขา แต่ท่านบอกเขายังได้แสดงหรือยังได้พยายามหรือยังถ้าได้พยายามแล้วก็อุเบกขาไปนะครับนะ เราเคยชินแบบไหนมันก็จะไปเกิดแบบนั้นแหละครับ คนที่เคยชินที่จะเที่ยวเตะ นะฮะเคยชินที่จะไปเที่ยว ในสิ่งที่มันเป็นอบายมุข หรือเขาเรียกว่าโลกวัชชะหรือในที่อโคจรเนี่ยเขาจะมีความสุขในการเสพสิ่งเหล่านั้น นะครับ ดังนั้นถามว่าถ้าเกิดท่านจะ ให้คนที่เขาเคยชินในสิ่งเหล่านั้นเนี่ยแล้วให้เขามาในสิ่งใหม่เนี่ย มันขัดเคืองใจเขาเนี่ย บางทีมันก็ต้องเขาเรียกว่าสำเนียกดูตัวเราอะสำรวจดูว่ามันสมควรไหมมันถึงเวลาไหม หรือต้องปล่อยให้เขาบาดเจ็บนะฮะเสียแขนเสียขา เสียความรู้สึกเสียก่อนเมื่อถึงจุดนั้นเขาจะมาก็ต้องใช้โยนิโสในการตรึก นะในการพิจารณาอย่างแยบคายนะครับ ดังนั้นเมื่อเขาคุ้นชินอะไรเขาจะไปอย่างนั้นเหมือนร่องน้ำเนี่ยผมเคยพูดประจำร่องน้ำเวลาน้ำที่ชายหลังคาตกลงมาปุ๊บน้ำที่มันตกลงพื้นดินมันจะวิ่งไปตามร่องเดิมของมัน มันไม่มีทางวิ่งไปร่องใหม่หรอกครับไม่มีทาง นะอย่างแม่น้ำเนี่ยกี่ร้อยชาติ นะกี่พันปีมาแล้วครับมันก็วิ่งไปร่องน้ำเดิมของมันไปขุดร่องให้มันใหม่เห็นไหม เราจะเปลี่ยนทิศทางของน้ำแล้วก็ไปขุดร่องน้ำเห็นไหมเราก็ต้องดูว่าร่องน้ำที่มันจะขุดเนี่ยมันสามารถที่จะเบี่ยงเบนได้ไหมไม่ใช่ขุดไปแล้วเนี่ยแล้วมันทำให้เกิดการพังทลายมันก็ต้องดูแยกอย่างแยบคาย ว่ามันได้ไหมคนก็เหมือนกันครับ ดังนั้นถ้าเราจะเปลี่ยนแปลงอะไรบางทีมันก็ต้องเสียสละต้องลงทุน นะในเรื่องเกี่ยวกับอะไรฮะเวลาก็ดี ในการจูงก็ดีในการที่เราต้องใช้กำลังในการนำพาเขาก็ดีนะก็ต้องดูจำแนกความสำคัญของบุคคลนั้นนะครับนะว่าสมควรไหมที่เราจะ เสียเวลาเสียเงินเสียความรู้สึกกับการที่เราจะเปลี่ยนแปลงเขาถ้ามันไม่คุ้มเราก็ไม่ต้องครับนะ สงครามที่แก้ยากที่สุดนะคืออะไรครับ สงครามที่แก้ยากที่สุดคือความโกรธในใจคือไม่ใช่สงครามนอกกายนะ สงครามนอกกายเนี่ยตีต่อยกันทะเลาะเบาะแว้งกันเดี๋ยวมันก็จบครับ หัวแตกแขนหักขาหักเดี๋ยวมัน ก็จบ แต่สงครามที่มันเกิดในใจทั้งที่แขนหักแล้วดีแล้วแขนหักขาหักดีแล้วเนี่ยแต่ใจมันยังไม่ดีเลยครับมันยังโกรธเป็น10ชาติเหมือนหนังจีน การแก้แค้น10ชาติยัง10ปียังไม่สายเห็นไหมมันผูกโกรธกันข้ามปีข้ามภพข้ามชาติเลยนะครับ ดังนั้นกำลังบอกว่า สิ่งใดก็ตามที่ท่านจะปรับเปลี่ยนหรือเปลี่ยนแปลง สิ่งนั้นคือสิ่งที่ ถ้าเกิดคนที่เอาหรือเราเนี่ยถ้าเราจะเปลี่ยนแปลงเราท่านดูจากความโกรธ ความโกรธเนี่ยถามว่ามันเปลี่ยนมันเรียกว่ามันจะ ปฏิบัติธรรมเนี่ยละความโกรธเนี่ยได้ง่ายหรือได้ยาก นะผมบอกเลยนะฮะความโกรธเนี่ยเป็นอะไรที่เห็นได้ง่ายแต่ละได้ยาก เห็นอะไรไม่พอใจโกรธละเห็นง่ายไหมมันเห็นง่ายไงเสร็จปุ๊บละ เวลาคิดแบบนี้ครับนะสไตล์ใครสไตล์เรานะไม่เหมือนกันนะเมื่อโกรธปุ๊บไอ้จิตตัวชั่วหรือจิตตัวร้ายไอ้พยามารไอ้จิตเนี้ยมันจะวิ่งไป นะจิตไม่ได้วิ่งไปนะครับจิตมันจะไปเกิดพอมันไปเกิดปุ๊บแล้วมันก็จะทำนะฮะเกิดชาติ นะครับวิญญาณเนี่ย เป็นตัวรู้อารมณ์ ดังนั้นมันก็จะทำให้เรานี่เห็นว่าเฮ้ยมันมีจิตตัวโกรธและเราก็จะเห็นจิตตัวดีนะที่มันไปรู้ไอ้จิตตัวโกรธ คือมันซับซ้อนครับมันเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนเรื่องแบบนี้ดังนั้นสิ่งที่ท่านจะปฏิบัติธรรมและทำให้เราเนี่ยเห็นได้ชัดคือปฏิบัติธรรมโดยดูอะไรฮะ นะครับปฏิบัติธรรมโดยดูอารมณ์โกรธจะเห็นได้ง่ายนะครับนะ ดังนั้นผู้ใดโกรธตอบเนี่ย ผู้ยื่นความโกรธมาให้เนี่ยจัดเป็นผู้ที่เลวกว่า เพราะการโกรธเนี่ยตอนนั้นน่ะการโกรธตอบนั้นนะฮะบุคคลใดที่โกรธตอบความโกรธนั้นถือว่าเป็นบุคคลที่ชนะสงครามซึ่งหาได้ยากหมายถึงว่า คนที่โกรธเราเนี่ยแล้วเราไปโกรธตอบเนี่ยนะฮะเป็นบุคคลที่เลวกว่าเราเนี่ยเลวกว่านะครับ คือเขาโกรธเราแล้วแล้วเราไปโกรธตอบอีกเนี่ยเราเลวกว่านะที่พระเจ้าตรัสไว้อย่างนี้ดังนั้นกำลังบอกว่าพระเจ้าบอกว่าหากใครก็ตามเอาเลื่อยมาหั่นเรา เป็นท่อนๆเราห้ามโกรธเขา เราจงสงสารเขา เราจงให้อภัยเขา เราจงปรารถนาดีต่อเขา นั่นคือพระเจ้าสอนแบบนี้ แต่ส่วนใหญ่ไม่หรอกครับอย่าว่าจะเอาเลื่อยมาหั่นเลย ใครแค่มองเราไม่พอใจ แค่ใช้สายตาแบบเขาเรียกว่าสายตาที่ ไม่เป็นมิตรต่อเราเนี่ยเราโกรธเขาแล้วนะ ทั้งๆที่เขาก็ไม่ได้เดินมาหาเรานะ เห็นไหมเขาเดินมาในท่าทางที่ไม่สุภาพเราไปโกรธเขาเนี่ย นี่คือธรรมชาติของจิตของคนทั่วไปแต่พระเจ้าบอกว่าถึงเขาจะเอาไม้มาตีเรา ถึงเขาจะมา ประทุษร้ายเราเอาเลื่อยมาหั่นเราเป็นท่อนๆเราก็จงปรารถนาดีกับเขา เห็นไหมครับถามว่าใครมันจะทำได้ล่ะครับมันทำ <laughs> พูดมันง่ายแต่พระเจ้าทำได้ครับ ดังนั้นนี่คือการปฏิบัติธรรมคือการเห็นความโกรธ มันจะเห็นได้ง่ายกว่าที่สุด นะครับดังนั้นเมื่อท่านเห็นความโกรธที่เกิดขึ้นในใจปุ๊บแสดงว่าท่านปฏิบัติธรรมแล้วนะเพราะเห็นเขาเรียกว่าสภาวะของความโกรธที่มันเกิดขึ้นในอารมณ์ของเราแล้วเราอีกอารมณ์หนึ่งไปรู้ว่าอารมณ์นั้นโกรธมันจะตัดทันทีครับ เห็นไหมครับมันซับซ้อนไหม อารมณ์เนี่ยมันซับซ้อนมโนจิตมโนวิญญาณเนี่ยมันคืออันเดียวกันนะครับแต่มันเกิดขึ้นใกล้เคียงกันมาก นะครับ นะบางคนเรียกว่า จิตก็ไม่ได้ผิดบางคนเรียกมโนก็ไม่ได้ผิดบางคนเรียกวิญญาณเนี่ยเพราะมันเกิดพร้อมๆกัน แต่มันเกิดคนละสถานะ อันนี้ละเอียดลึกนะลึก เนี่ยเราเอาแบบธรรมะแบบที่เราเอาไปใช้ในปัจจุบันกันดีกว่า นะครับดังนั้นถ้าเกิดท่านใดเห็นความโกรธเพราะตัวท่านเนี่ยเกิดอาการโกรธแต่ว่าท่านปฏิบัติธรรมแล้วนะ แต่ถ้าเกิดว่าท่านโกรธปุ๊บแล้วท่านไปปรุงแต่งต่อเนี่ยนะครับไปปรุงต่อคืออยากจะไปว่าเขาอยากจะไปด่าเขาอยากจะไปทำร้ายเขาอันเนี้ยเขาเรียกว่าท่านเนี่ยเขาเรียกว่าปรุงแต่งนันทิคือเพลินไปกับสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วอันนั้นน่ะแย่เลยนะครับ นะฮะต้องรีบตัดการตัดคือรู้ว่ามันโกรธ อ๋อเรารู้ว่าไออารมณ์เมื่อกี้โกรธนะไอจิตดวงเมื่อกี้มันโกรธนะแล้วเราตัดอันนี้ถือว่า ขั้นเทพ นะครับ พูดมันง่าย ท่านครับ ทำมันยาก แต่ถามว่าทำหรือยังนะลองหรือยังนะในหนึ่งวันน่ะ ในหนึ่งวันนะท่านลองหรือยังว่าท่านเห็นความโกรธที่เกิดขึ้นเรียกความขัดข้องใจอ่ะ นะครับความไม่พอใจอ่ะนั่นแหละคือฐานของความโกรธ เช่นร้อนไปหงุดหงิดอันนั้นแหละโกรธแล้ว ไม่พอใจก็ปล่อยร้อนมันก็คือร้อนไงมันเป็นธรรมชาติหน้าร้อนจะให้หนาวได้ยังไงล่ะครับ ก็รู้สภาวะของมัน ร้อนเราก็ไปหาที่ที่มันสบายกายนะถ้ากายมันไม่สบายเอาทำใจให้มันสบายเหงื่อร้อนเหงื่อออกท่วมตัวแต่ใจมันสบายมันก็ยังคานกันอยู่มันยังพอดับกันได้ ถ้ากายร้อนแล้วใจร้อนแล้วเดี๋ยวก็ มีเรื่องมีราวกัน ดังนั้น การปฏิบัติธรรมปฏิบัติที่ข้างในนะครับ ไม่ใช่สถานธรรมนะ ไม่ใช่ต้องไป พระรูปนั้นห้อยพระองค์นี้นะพระหลวงพ่อนี้ไม่ใช่ครับ อันนั้นมันเป็นสิ่งที่ ยังเป็นกระพี้อยู่แต่ก็ยังเป็นร่องรอยของการ นะการไปในทางที่ดีอยู่ แต่พระเจ้าไม่สรรเสริญนะครับพระเจ้าบอกต้องสละให้หมดทุกอย่างว่างโล่ง ไม่มีอะไรเลยนั่นนะคือการปฏิบัติธรรมถ้ายิ่งมีเนี่ยยิ่งไม่หลุดพ้นครับ แต่ถ้ายิ่งไม่มีอ่ะยิ่งหลุดพ้นจำคำนี้ไว้นะ ยิ่งมียิ่งไม่หลุดพ้นเรียกว่ายึด อันนั้นของข้า อันนี้รุ่นนี้ นะ พระนั้นเป็นไม่ต้องไปยึดตัวพระครับ ถ้าท่านยึดเมื่อไหร่ยึดตรงนั้นยึดตรงนี้เมื่อไหร่มันจะเกิดการเป็นตัวตนไงปล่อยวางว่าง สิ่งสำคัญที่สุด เอาแบบแก่นพุทธศาสนานะครับ ที่พระเจ้าสอนและท่านเน้นย้ำเลยนะ คือการปล่อย คือลมหายใจอยู่กับลมหายใจเท่านี้แหละครับนี่คือแก่นเลยนะ คือการว่างไม่ยึดไม่มีอะไรเลยนั่นคือนิพพาน ถ้าท่านยังไปยึดตรงนั้นตรงนี้มันไม่เกิดนิพพานครับมันจะเกิดภพภูมิเกิด ดังนั้นการปฏิบัติธรรมถ้ายิ่งวิ่งหา ยิ่งห่างไกล ถ้าหยุดหา หยุดอยู่กับที่ นะครับหมายถึงความคิดนะครับ นั่นแหละท่านจะเกิด อะไรฮะเกิดความว่าง เกิดแก่นแท้ นะของการปฏิบัติธรรมนะครับ การอโหสิกรรมเนี่ย นะครับที่เราได้ยินกันมา ว่าอโหสิกรรมจริงๆพระเจ้าไม่ได้ตรัสอย่างนั้นนะฮะการอโหสิกรรมมันแปลว่าอีกอย่างหนึ่งแต่ถ้าเกิดการใช้คำว่าถ้าเราจะไม่ปองร้ายต่อกันหรือถ้าภาษาสังคมเนี่ยเรียกว่าอโหสิกรรมเนี่ยแต่เราใช้อโหสิกรรมเนี่ยไม่ได้นะ เราใช้คำว่าอภัยอภัยคือเลิกแล้วต่อกันนี่คือหลักแก่นแท้ในของหลัก พุทธศาสนาของเราแต่เราไปใช้ศัพท์สังคมกันผิดเป็นอโหสิกรรมไม่ใช่นะครับ เป็นอภัย ดังนั้นเวลาที่ท่านจะ เลิกแล้วต่อกันหรือท่านจะไม่ผูกเวรต่อกันกับใครก็ตามใช้คำว่าอภัยอภัยทานไง นะครับ สิ่งที่ทำได้ยากในโลกหรือการให้ที่ยากที่ให้ได้ยากในโลกเนี่ย พระเจ้าคือให้สิ่งของที่เรารักที่สุด นี่คือสิ่งที่ให้ได้ยากที่สุดในโลก เห็นไหมครับ พระเวสสันดรเนี่ยให้ลูกอ่ะให้ภรรยาถ้าว่ามันยากไหมล่ะ พระเจ้าใน500 ชาติ เอาอย่างเราไม่ต้องออกอะไรอ่ะถามว่าสิ่งที่ท่านรักที่สุดอะไรครับแล้วท่านให้เขาได้ไหมล่ะ มันก็พูดยากนะ ดังนั้นสิ่งที่ยากที่สุดกว่าการให้สิ่งที่รักคือ อภัยทานครับ ท่านว่ามันให้ง่ายเหรอบางคนบอกให้อภัยกันให้อภัยกันแต่มือถือมีดข้างหลังท่านว่ามันจริงเหรอ ใช่ไหมฮะเพราะอะไรฮะอะไรก็ตามที่มันเป็นวัตถุเนี่ยมันให้ง่ายแต่อะไรก็ตามที่มันนามธรรมคือความคิดความรู้สึกเนี่ยมันให้ยากครับ พ่อแม่กับลูกเนี่ยให้อภัยกันอันนี้ไม่เถียงครับให้กันได้ลูกมาฆ่าพ่อลูกฆ่าแม่เนี่ยพ่อแม่ยังให้อภัยได้เลยนะ แต่ถามว่าถ้าเป็นสิ่งอื่นแล้วเนี่ยที่ไม่ใช่เนี่ย ถามว่าท่านจะให้อภัยกันได้ง่ายๆเหรอไม่มีทางครับ ใจมันคิด บางคนผูกโกรธเหมือนหนังจีนเห็นไหม10 ปีแค้นยังไม่สายที่จะล้างแค้น นะ ดังนั้นพระเจ้าตรัสว่าการให้ทานมีทั้งหมด15อันดับ ให้สัตว์เดรัจฉานนะครับนะหมูป่ากาไก่เนี่ยแล้วก็ให้มนุษย์ทุศีลก็จะมี เขาเรียกว่ามีอานิสงส์มากกว่า100 เท่าให้มนุษย์มีศีลให้ศีล8ศีล10แล้วก็ว่าไปให้พระอรหันต์ให้พระพุทธเจ้าก็ว่าไป ให้สกิทาคามีอนาคามีจนให้วิหารทานในสูงสุด วิหารทานที่เนี่ยสร้างโบสถ์สร้างศาลากันเนี่ยวิหารทานพระเจ้าตรัสอย่างนี้นะ แต่ผมมาพิจารณาเพิ่ม ซึ่งก็อยู่ในหลักของพระเจ้าแหละคือการให้อะไรฮะให้ธรรมทานเนี่ยสูงสุดแล้วพระเจ้าสูงสุดบอกสุดที่สุดแล้วของการให้ธรรมทานเนี่ยนะครับ เพราะอะไรมันจะทำให้เกิดปัญญาและเกิดติดข้ามภพข้ามชาติ ท่านให้วัตถุทานเนี่ยสร้างโบสถ์สร้างวิหารนะมันไปกับท่านไหมไอ้โบสถ์วิหารนะไม่ไป แต่ท่านให้ธรรมทานเนี่ยนะครับ สิ่งเหล่านี้พระเจ้าบอกเป็นบุญที่สูงสุด แต่ผมมาวิเคราะห์วิจัยที่พระเจ้าได้ตรัสเทศไว้หลายๆหลายๆช่วงบริบท ว่าสิ่งที่ให้ยากที่สุดกว่าคือ นามธรรมก็คือทางจิตก็คืออภัยทานครับให้ยากมาก นะความโกรธความผูกอาฆาต นะความขัดข้องใจเนี่ยให้ยากครับ นะถ้าเกิดใครให้สิ่งเหล่านี้ได้ออกไปจากจิตใจเรานะครับ ผมว่าเป็นโสดาบันในภพชาตินี้แหละ บางคนบางวันนะเป็นโสดาบันนะบางคนนะโสดาบันมีศีลห้าครบมีศรัทธาครบนะฮะแล้วก็มีจาคะนะก็มีสุตะ นะครับนี่คือโสดาบันนะแต่บางวันคนเดียวกันนะเช้าโสดาบันเที่ยงเนี่ยพญามารเย็นอสุรกายนะคนเดียวกันนี่แหละ เห็นไหม มันต้องใช้สติใช้สมาธิในการควบคุมตัวเองในแค่หนึ่งวันนะไม่ต้องเอาหนึ่งสัปดาห์นะแค่วันเดียวครบเครื่อง เปรตอีกบางทีนะครับไปแย่งชิงเขา นะ ของเขาถวายทานเนี่ยนะครับ พักเดียวนะเราไปอยู่คนที่3-4แล้วไปแย่งของเขาเนี่ยเปรตนะครับนะ เห็นไหม ดังนั้นถามว่าในหนึ่งวันลองสำเนียกตรวจสอบตัวเองดูว่าเราเนี่ยเป็นอะไรบ้างแต่บางคนไม่มีเขาเรียกว่าไม่มีฐานข้อมูลหรือว่าสุตตะความรู้มากพอที่จะไปเทียบว่าโสดาบันคืออะไรอะนะครับโสดาบันศีลห้าต้องครบอะ เอาอย่างน้อยศีลสี่ก็ได้อะข้อห้าตัดทิ้งไปพระเจ้าบอกว่าศีลสี่ก็ได้ คือท่านต้องมีฐานข้อมูลสุตตะคือความรู้ แล้วท่านก็จะเปรียบเทียบได้ว่าอ๋อโสดาบันเป็นแบบนี้บางวันท่านเป็นโสดาบันนะ บางวันเนี่ยครบเลยนะอสุรกายเปรตเนี่ยพยายาม นะครับ5 นาทีสุดท้ายนะครับดังนั้น สิ่งที่ท่านเป็น ผู้ที่ติดตามผมในเรื่องธรรมะนะครับก็จะเป็นธรรมะแบบที่เป็นแก่นจริงผมจะไม่พาท่านไปนะครับวัดที่หรูหรานะครับบางวัดเนี่ยนะครับมีพระพิฆเนศด้วยนะครับผมไม่เอ่ยชื่อนะไม่ ไปกระทบใครนะแต่ประเทศไทยเนี่ยในวัดมีลัทธิอื่นแล้วอ่ะ ผมไม่พาไปครับผมนำพาไป สถานที่ที่ไม่มีอะไรเลยอย่างที่เนี่ยที่ท่านเห็นเนี่ย ไม่มีอะไรเลยนะครับ นะถ้าท่าน ได้ลองมาดูนะครับ ผมบอกเลยว่าท่านจะพบในความเป็นพุทธศาสนาที่ค่อนข้างที่จะ 100% เลย เพราะไม่มีสิ่งที่เจือไปด้วยเลยฮะพุทธพาณิชย์ นะครับ เป็นแก่น ที่ว่าเหลือได้น้อยมาก นะครับ ดังนั้นผมจะนำพาท่านประมาณนี้ และจะคุยเรื่องเกี่ยวกับ ข้อธรรมะปฏิบัติแบบเขาเรียกว่าธรรมะใน การใช้ชีวิต แบบพื้นฐาน ที่ท่านสามารถเอาไปใช้ได้จริง ลึกๆเนี่ยมันก็ จะพูดแบบนี้มันก็จะทำให้ท่านเนี่ยบางทีตามไม่ทันลึกๆมันต้องมานั่งคุยกัน อย่างเช่นเจตสิก กรรมมาจากไหน นะอย่างนี้อย่างเช่นว่ากรรมเนี่ยมันมาจากอะไรฮะมาจากผัสสะไง ถ้าตากระทบปุ๊บ มันเห็นปุ๊บมันคิดไหม พอคิดเขาเรียกอะไรฮะคิดเขาเรียกว่าเกิด เรียกเกิดผัสสะมันกระทบกันเกิดผัสสะปุ๊บแล้วมันจะเกิดอะไรครับเกิดอารมณ์ไงอารมณ์ดีอารมณ์ไม่ดีอารมณ์ดีก็ดีไปอารมณ์ไม่ดีเอาเกิดอะไรครับเกิดโทสะเกิดภพแล้วเกิดภพแล้วเกิดภพปุ๊บแล้วคิดต่อคิดต่อเรียกว่านันทิพอนันทิปุ๊บเกิดชาติแล้ว เห็นไหมฮะตายปุ๊บไปไหนครับไปไอ้ที่เราคิดนั่นแหละครับเช่น ท่านไปเห็น เขา ฆ่าสัตว์เขาฆ่าหมูอ่ะนะครับท่านเป็นผู้ปฏิบัติธรรมเลยละและเผอิญไปดู สารคดีเขาเสร็จปุ๊บแล้วเขากำลังฆ่ากันเลยนะฆ่าหมูฆ่าวัวฆ่าควายอ่ะวัวมันก็ร้องไห้น้ำตาพรากมันจะรักชีวิตมาเนาะ แล้วท่านไปเห็นพอดีปุ๊บจิตท่านตกคือสงสาร เผอิญทุเรียนตกใส่หัวพอดีครับท่านไปดูใต้ต้นทุเรียน ขณะก่อนหน้าที่ท่านจะดูเนี่ยท่านปฏิบัติธรรมเนี่ยเรียกว่าสติครบเลยนะเรียกว่า จิตอยู่กับอารมณ์ตลอดเวลาเผอิญท่านไปเห็น นะเขากำลังฆ่าสัตว์กันอยู่แล้วท่านจิตตกคือสงสารเกิดหดหู่ใจเขาเรียกว่าจิตตกไงนะฮะไปในทางเสื่อมไปในทางเขาเรียกว่าอกุศลเนี่ย ทุเรียนตกใส่หัวพัวตายคาที่เลยผมถามท่านว่าท่านปฏิบัติธรรมมาทั้งชีวิต แต่ขณะตายเนี่ย จิตท่านตกท่านเศร้าหมองเนี่ย ทุเรียนตกใส่หัวปุ๊บท่านไปเกิดที่ไหนผมถามท่าน ผมถามจริงๆท่านก็ตอบไม่ได้ ผมให้เลยถ้า10คนเนี่ยบางทีตอบไม่ได้เลย100คนบางทีอาจจะตอบได้บ้าง นะฮะโมบอกว่าโอ๊ยเขาปฏิบัติธรรมมาทั้งชีวิตเขาไปวัดตลอดต้องไปสวรรค์แน่ไม่ใช่ครับไม่ใช่เห็นไหม คือถ้าเรามีความรู้น้อยหรือสุตตะน้อยเนี่ยท่านก็จะเข้าใจว่าไอ้ที่ทำมาเนี่ยนะครับเขาน่าจะไปแบบนั้นไม่ใช่ครับพระเจ้าไม่ตรัสอย่างนั้น พระเจ้าตรัสว่าขณะที่จิตย้ายภพเนี่ยหรืออารมณ์ย้ายภพเนี่ย คิดอะไรอยู่มันจะไปเกิดตรงนั้น ผู้หญิงคนนี้ทุเรียนตกใส่หัวกำลังเกิดความเศร้าหมองเกิดความหดหู่ใจไปลงข้างล่างครับไปเกิดในภพภูมิไหนสัตว์เดรัจฉานหรือเปล่าผมไม่รู้นะแต่ลงข้างล่างครับไม่ข้างบนครับลงข้างล่างก่อนเพราะจิตมันตกนะฮะ แต่เมื่อไปเกิดแล้วปุ๊บเนี่ยก็จะไปได้สมบัติในสมัย นะเช่นไปเกิดเป็นหมาเนี่ยก็เป็นหมาที่อยู่กับคนรวยนอนห้องแอร์มีเขาตัดผมให้อาหารกินครบ3 มื้อ แต่ท่านเห็นไหมหมาบางตัวขี้เลื้อนนะเขาเตะออกจากวัดออกจากบ้านหมาเหมือนกันเห็นไหม เมื่อจิตสุดท้ายที่ไปไงดังนั้นท่านจะต้อง ไม่เห็นดีกว่าไม่ได้ยินดีกว่า นะครับไม่สัมผัสดีกว่า อย่างสงกรานต์เขาเล่นน้ำกันเนี่ยศาสตร์ของคนผมเห็นแล้วผมก็ สมัยวัยรุ่นเนาะมันก็ดีใจเนาะตามวัยปัจจุบันนี้คุณจะไปศาสตร์เขาอยู่เหรอ อายุ50 60กันแล้วเนี่ยมันต้องไปวัดกันแล้วนะ ไปวัดทำบุญตักบาตรวัยเนี้ยมันจะไปศาสตร์กันโคมไปเต้น เปิดมาเห็นนมหมดเนี่ยผมว่า มันใช่วัยเราไหมวัยเขาโอเคว่าไป แต่วัยเราไม่ใช่อ่ะเพราะอะไรตาไปเห็นปุ๊บเกิดกิเลสไหมเกิดความอยากไหมเกิดอยากไปเสพนะ แล้วถ้าเกิดน็อกขึ้นมาตอนนั้นลงนรกครับ โอเคนะ ก็จะประมาณนี้นะครับประมาณ20นาที ดังนั้นสิ่งที่เราผมแต่ทอดไปผมไม่ใช่เก่งนะครับเพียงแต่แบ่งปันในทิศทางที่เป็นแก่นจริงๆอย่าไปกระพี้ครับไปหาอะไรมาห้อยไปเอาอะไรไปไว้ในบ้านใหญ่โตโหฬารมันไม่ได้ช่วยเราได้หรอกครับแต่อารมณ์หายใจ